ใช่
หาเพชรหาเพชร โอ้ โอ้โห ไม่ได้อ่ะไปแล้วนะ เออได้ลูกธนู หาไอ้บล็อกนี้แป๊บ เพื่อนหาย ไปไหนแล้ว เพื่อนก็ เฮ้ยเพื่อนหายแล้ว เฮ้ยเพื่อนตกตายอ่ะ เฮ้ยเพื่อนหายวะ ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ทันไม่ทัน เอาใหม่นะเอาใหม่นะ มามาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย เล่นการหน่อยนะ นี่มันกันนี่โอ้ยอยู่อ่ะ โอเค ต้องเล่นมีเพื่อนนะ เพื่อนก็คงน่าจะโหดนะ อุ้ยดาบเพชร ไอ้ดาบเหล็กดาบเพชรบ้านเป้ เอารองเท้าอะ บล็อกปะการังไม่เอาหรอก เออเออ เพื่อนเอาอะไรให้ ไม่มี เออ เฮ้ยอย่างนี้ได้ เฮ้ย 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 แปด damage เอามาดิครับ ใครเขาจะไม่อยากได้ เฮ้ยเสียวร่วงว่ะ เฮ้ยชุดเกราะเพชร เออ ของดีของดี เดี๋ยวโยนของ ให้เพื่อนใจเย็น เรายังไม่พร้อมเลย โอเค ย่อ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 
เคนปากกาแม่ตรงนี้
ปากกาตรงไหน
แถวๆนั้น
นี่ไง
ระวังนะ
โอ้โห เพื่อนรู้สึกว่าน่าจะพร้อมแล้วหรือเปล่า แต่เราไม่มีบล็อก เราไม่มีบล็อก โอเคมีแล้ว มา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  ไป อืมค่อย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 ๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเออ ไปเกาะไหนดีเพื่อนเกาะนู้นเนาะ เฮ้ย โอ้ โอ้โห เออนั่นแหละเพชรขุดไปเพื่อน เฮ้ยเอเมอรัล หมวกอะไรวะ Fire Protection มาดีกว่าไม่มีอะไรกันนะ ชูการ์เคน ไม่ดอก ยังไงยังไงเพื่อนยังไง ยังไงดี วิชาร์ปนิดหนึ่ง ชาร์ปนิดหนึ่ง บล็อกเราหมดแล้ว เอ้ย
เบา ใส่ไมค์เหรอ
ใช่ โอ้ได้ชุดเกราะเพชรนั่นนะฮะ โอเคแต่ผมมีแล้วกับดาบ เอ้ยเพื่อนมีดาบเพชรยังวะ เฮ้ยเพื่อนดาบเพชรอะ จะเอาเปล่าเอ้า เพื่อนตาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนตาย ทำไงดี เล่นไม่ค่อยเป็นด้วย อืม โอ้โห จะกลับไงเนี่ย โอ้ no <laughs> no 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 ไม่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  ไม่ โอ้โห โอ้โห ทำไงดี ตัดดีกว่า ตายอย่างโง่ตกตาย อืมอุตส่าห์ดีกันแล้ว โชคดีเกิน อืมแต่เมื่อกี้ตกใจเฉยๆเออเออเออ เพื่อนเก่าหรือเปล่า โอเคนะ อ๋อเจ็ดนาทีกว่าแล้ว โอ้ เพื่อนนะ เฮ้ย เอาเพื่อนอยู่นี่ มันย่อหน่อยย่อหน่อย โอ้ยเพื่อนไม่สุดเลยว่ะเพื่อนไม่จ้องกล่องเพชรเอ๊ะไม่เอากล่องเอาเพชร นั่นแหละ ไหนในกล่องมีอะไร ชุดเกราะ เอาเอารองเท้าให้เพื่อนนะ มีรองเท้าแล้วอ่ะอ่ะ เฮ้ยเพื่อนได้เพชรว่ะ ขอนี้ขอนี้ เอ้ย ให้ได้อย่างนี้สิ นี่เอ็มเราจะได้ โอ้โห ฟิลเตอร์ฟลอริงโอเค เอาเพื่อนได้แล้ว เอาเก็บไว้เอา เอาไว้ นี่ได้อะไรวะ ชาร์ปนิดหนึ่ง โอเค รอบนี้จะต้องไม่พลาด เมื่อกี้นี้ เฮ้ยได้อะไร ตอนแรกวิ่งหนีพวกนั้นมันตีกัน ตกโลกตายเฉย โอเคโอ้ยเพชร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  โอ้โห ดาบเพชร เอาดาบนี้ให้เพื่อนไป อ่าเอาเพื่อนไม่เอาอ่ะ เพื่อนไม่เอาอ่ะ นี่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  เออนั่นน่ะเอาไป น่าจะมันมันน่าจะไม่รู้นะช่างมันช่างมัน ขอบล็อกขอบล็อกเออนั่นแหละ ดีมาก มีสิทธิ์ได้บล็อกนะครับโอเคนั่นแหละ เอาบล็อกนะ เออถือ โอเคนะ ไปอย่างนี้ เพื่อนพร้อมยังเรามีบล็อก มาไปกันเถอะ ไปไหมเพื่อนไปไหม เพื่อนไม่ไปว่ะ เดี๋ยวก่อนก็ได้อะ เอ้ยเอ้ยชุดเกราะ โปรเจกต์ไทยกันธนู เอาเราก็มาโยน เอ้ยเอ้ยกางเกงมียังยังเอาใส่สู้ไปก่อน เพื่อนคนนี้แบบไม่สนอะไรเลยอะ ไม่ค่อยสนใจแล้วเออนั่นแหละมันให้เราอะ อืมอืม
อย่าวางตกนะ
เขาเอามาให้เราบอก
โอ้เอาไปไว้ตรงที่ล้างจานก่อนเดี๋ยวมดขึ้นแล้ว หมดแล้ว โหตั้งแต่ทำเตาถ่านมาดำปีเลย
นี่นะยังไม่ตายนะ เฮ้ยคิดว่าไม่ถึงแล้ว no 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 เรามาร่วมมือกันไหม อ้าว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มันจะบุกก็มา จะบุกจะบุกแล้วจะบุกแล้วอืออือนั่นแหละ เออ อุตส่าห์จะจะจับมือ ฆ่าได้หนึ่งคิวแล้วนะ คนนั้นก็ไม่ค่อยโหดมากนะครับอืม โอเคล่วงลงไป เดี๋ยวทิ้งของที่มัน ไม่ค่อยโหดก่อน เฮ้ยอินชาร์จเลยวะ เขาเขาอะไรไม่รู้ ไม่ได้ขวาน ชุด ของมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโหดนะครับ โอเค ทิ้งดาบหินไปแล้ว ดาบทองกับดาบเพชรคิดว่าจะชนะเหรอ อืมมาอย่างนี้แหละ เฮ้ยเพชร อย่าบอกนะเหลือผมอยู่คนเดียว โอเคอันนี้ทิ้ง ไอ้อันนี้เก็บไว้กันก็ได้ อยากอุบมีจังเลย เอามันเป็นยีทอกเสียโอ้เนชั่น เสียโอเนสเทกินชินในมีเดฟิน อย่างน้อยก็ฆ่าได้หนึ่งคิวนะฮะ โอเคนะเราก็จะมาย่องดูนะ โอเคนะฮะ ผมอยู่อันดับสองอ่ะ เฮ้ย ผมอยู่อันดับสอง เก่งจริงๆเลยว่ะ อ่า รอบนี้ผม เมื่อกี้ผมตายนะ ก็เลยอยู่อันดับสอง โอเคครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย